หยองลูกหยีเปิดใจเข้ารับทราบข้อหาหมิ่นยุ้ยญาติเยอะวันที่เจ็ดมกราคมหยองลูกหยีดาราตลกเดินทางเข้าพบพนักงานสอบสวนสภ.บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีตามหมายเรียกหลังถูกนางสาวจริยาปรีดากุลหรือยุ้ยญาติเยอะนักร้องลูกทุ่งชื่อดังแจ้งความเมื่อวันที่เก้าตุลาคมหกสี่หลังจากที่หยองลูกหยีได้ไลฟ์สดผ่านทางเฟซบุ๊กในวันที่หนึ่งสิงหาคมหกสี่ลักษณะเชิงต่อว่าเสียดสีและดูหมิ่นกล่าวหายุ้ยญาติเยอะเป็นนักร้องตกยุคเป็นเหตุทำให้นักร้องลูกทุ่งสาวได้รับความเสื่อมเสียชื่อเสียงถูกดูหมิ่นหรือเกลียดชังจึงได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนให้ดำเนินคดีกับหยองลูกหยีในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาหรือดูหมิ่นด้วยการโฆษณาจนกระทั่งวันนี้หยองลูกหยีจึงได้เดินทางเข้าให้ปากคำและรับทราบข้อกล่าวหากับทางพนักงานสอบสวนโดยใช้เวลาให้การประมาณหนึ่งชั่วโมงเศษหยองลูกหยีเปิดเผยว่าตนเดินทางมาพบตำรวจตามหมายเรียกหลังถูกยุ้ยญาติเยอะแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากเท่าที่ทราบทางยุ้ยเองก็อยากคุยกับตนตนก็อยากคุยกับน้องเขาเพียงแต่วันนี้เรายังไม่ว่างตรงกันตนมั่นใจว่าความเป็นพี่น้องของคนในวงการลูกทุ่งมันน่าจะคุยกันได้ดีมากกว่านี้ถามว่าตนผิดไหมตนก็ยอมรับว่าผิดที่ตนพูดจารุนแรงอะไรออกไปแต่ตนขอปฏิเสธว่าตนไม่มีเจตนาจะไปด้อยค่าหรือบูลลี่อะไรน้องเขาส่วนเรื่องปรับความเข้าใจกันนั้นแล้วแต่ทางน้องเขาเลยเพราะสำหรับตนนั้นยินดีและพร้อมที่จะขอโทษและพูดคุยเพราะตนก็เห็นยุ้ยมาตั้งแต่เด็กในวงการเพลงลูกทุ่งด้วยกันจึงคิดว่าควรจะมาคุยกันซึ่งตนอาจจะเป็นคนพูดคุยแรงๆออกไปตามสไตล์อาจจะทำให้น้องไม่เข้าใจและไม่พอใจไม่มีเจตนาใดๆยอมรับว่าพูดแรงไปด้วยอารมณ์แต่ไม่มีเจตนาด้อยค่าน้องและตนพร้อมที่จะขอโทษในฐานะคนวงการลูกทุ่งด้วยกันซึ่งหากมีการนัดหมายไกล่เกลี่ยมาตนก็พร้อมที่จะเจรจาและขอโทษขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ